ก็ฉันมันคนธรรมดา ดอกฟ้าคงสูงเกินไป
รายการที่เหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกวัย
มันเจ็บแต่ยังหายใจ ยังต้องใช้ชีวิตอยู่คู่กับรักเธอ ที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววลีปริวัติค่ะ
กับผมนาย Jantorn Pasan นะครับ
และกับผมนายยอดชายคำประสงค์ครับ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้พวกเราจะมาทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตจาก TV ค่ะ
TV นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบของวัตถุไม่เท่ากันนะครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ ก็จะมีกระดาษฟอยล์นะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ
แล้วก็ กระป๋องโค้ก2กระป๋องนะครับผมแล้วก็มีปากกา1ด้ามครับ
งั้นพวกเราไปทดลองกันเลยนะคะ
ไปกันเลยครับ
เราจะมาทำการทดลองกันนะคะ ที่หน้าจอ TV นะคะ
พอไหมนี่
มีไฟฟ้าสถิตอยู่นะคะ เราจะนำกระดาษฟอยล์ที่ติดกระดาษไว้แล้ว
ว่า
มาติดที่หน้าจอ TV นะคะ
หล่อนกว่าพ่อของมึงเด้อ
เพราะกระดาษฟอยล์นะคะ เป็นตัวกลางไฟฟ้าที่ดี และเราก็จะนำที่คีบแบตเตอรี่ประจุบวกนะคะ มาคีบด้านใดด้านหนึ่งของกระป๋องนะคะ นำสายไฟประจุลบนะคะ มาคีบกระป๋องอีกด้านหนึ่งนะคะ และเราก็นำปากกาที่ผูกเชือกไว้เรียบร้อยแล้วมาวางไว้บนกระป๋องนะคะ เราจะมาสังเกตที่ห่วงฝากระป๋องนะคะ ว่าจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะคะ
มาสรุปผลการทดลองเลยนะครับผม การเกิดไฟฟ้าสถิตจาก TV เป็นการเกิดประจุไฟฟ้า ขึ้นจากการที่วัตถุชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ซึ่งสูญเสียอิเล็กตรอนไปจะมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก ส่วนวัตถุใดได้รับอิเล็กตรอน มาจะเป็นประจุไฟฟ้าเป็นลบ ซึ่งขึ้นอยู่กับการเกิดไฟฟ้าสถิตครับ TV กระดาษฟอยล์เป็นตัวกลางของทางไฟฟ้าที่ดีและการเกิดของห่วงฝากระป๋อง แกว่งไปมาการเกิด การดึงดูดของกระป๋องทั้งสองตัวของสองด้าน ที่มีประจุไฟฟ้าต่างกัน เนื่องจากห่วงฝากระป๋องซึ่งเป็นตัวกลางทางไฟฟ้าครับ
และพวกเราก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ จะจ้องกล้องมาเปล่า จ้องอยู่
พร้อมจะเฝ้า
อันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนาย Jantorn Pasan นะครับผม
ให้ฉันก่อน
หรอ เอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววลีปริวัติค่ะ
และกับผมนาย Jantorn Pasan นะครับผม
เนี่ยผมนายยอดชายคำประสงค์ครับ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตจาก TV ค่ะ
ไฟฟ้าสถิตจาก TV นะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ปริมาณไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบของวัตถุมี ขนาดไม่เท่ากันนะครับ
ตัดไป
ของวัตถุไม่เท่ากันจบแล้ว
จบแล้วบอก
สรุปผลการ
ห่วย ตัดไป
เอาอีกเนี่ย บอกอีก
งั้นเธอก็ต้องเอาแบบว่าเธอก็เอาก่อนดีโอเค
อย่าเป่าตาย
เอาบอลนี่หยัง
อย่าเป่าตาย
กูหมายความว่าจังซี่เปล่าตัวนี้ทดลองไปนำบอกไปนำมึงจะมาบอกอีหยัง
เอ้าพวกนั้นคือบอกว่า
งั้นตามมากันเลยครับผมมา
บัว
เนี่ย
ตัดตัวนี้ไปเลยมันจะเป็น
อยากยืนตรงนั้น ที่ฉันเคยยืน ที่มีคนอื่น อยู่เคียงเธอข้างกาย